ส่งงานครับ City GM6 นะฮะคันนี้เข้ามาจัด remap นะครับ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน E20 นะฮะ ก็คันนี้ล้อ 17 ท่อเดิมนะจ๊ะ มีเรื่องนี้ดีจัดการให้เรียบร้อยนะฮะ ล้อ 17 ด้วยมันหน่วงด้วยนะฮะ จัดการให้เรียบร้อย คนละคันแน่นอนนะฮะ โดยใช้ตัวนี้นะครับ AF ไวแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับสายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะเก็บค่าที่ดีสุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะครับ City GM6 นะฮะล้อ 17 ท่อเดิมนะครับ น้ำมัน E20 ครับ มีเบรกโตคู่ได้ด้วยนะฮะ ส่งงานครับ ขอบคุณครับ